สวัสดีครับ ผมทีเด็ดภูธรโจสวิตครับ วันนี้ผมมีเหรียญของพระอาจารย์ฝั้นอาจาโรฮะ เขาเรียกว่า พิมพ์เสมาฮะ เกลียวเชือกหรืออะไรอย่างนั้นนะคิดว่านะ ผมก็ไม่ค่อยได้ เก่งเท่าไหร่ถนัดเท่าไหร่แต่ผม มั่นใจว่า เหรียญนี้แท้ ล้านเปอร์เซ็นต์ 100% ล้านเปอร์เซ็นต์เพราะว่าเหรียญนี้ได้ผ่านการพิสูจน์มาแล้วครับว่า ดินปืนไม่ทำงานฮะ สวยครับเนื้อเงินฮะ เพื่อนๆพี่ๆดูนะฮะ ถ้า พี่เพื่อนพี่ๆไม่เชื่อว่าเหรียญนี้แท้ก็กลับไปดูคลิปก่อนหน้านี้ก็แล้วกันว่าผมเคยเอาเหรียญนี้นะมาพิสูจน์กับดินปืนฮะแล้วก็เอาดินปืนวางเทียบใกล้ๆกันแล้วก็จุด ปรากฏว่าดินปืนไม่ทำงานฮะ ดินปืนจุดไม่ติดผมว่าโอ้ไม่ธรรมดาเหรียญนี้สุดยอดครับเป็นเหรียญเนื้อเงินฮะรู้สึกว่าจะเป็นปี 2525 หรือไงเนี่ยฮะ ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้ฮะ มีรอยจานด้วยครับ แต่ว่าต้องส่องใกล้ๆอีกทีหนึ่งถึง จะชัดฮะ เนื้อเงินเก่าฮะหูอาจจะบี้ไปหน่อยเพราะว่าต้องบีบให้เข้ากับกรอบฮะมันก็เลยอาจจะบี้ไปหน่อยฮะ โอเคนะครับ สวย ดูแล้วถูกอกถูกใจกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ โอเคครับสวัสดีครับครับ